พี่โอชัยยันอยากจะได้เจ้าอินทรีดำมาอยู่ด้วยเนาะพ่อของหงดำพ่อของเสือดำเยียสนานเยียอันตรพานไต้หวัน ผมเคยแนะนำให้พี่น้องไปตามหาพันธุกรรมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหาตามหาชั้นลูกหรือตามหาชั้นหลานนะครับคือข้อเนี้ยนะครับเยียสนานเยียอันตรพานไต้หวันพ่อแม่นี้นะเกิดแต่ตัวเก่งนะครับเกิดแต่ตัวเก่งเดี๋ยวจะบอกว่าไก่เอ้ยพอมีพารานะครับแล้วก็ออกมาทำคลิปนั่นนี่ลองดูคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องติดตามผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเคยพูดสายหนึ่งนะครับของซอสนันฟาร์มที่ให้พี่น้องไปติดตามสายนี้พ่อแม่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไหนๆตัวไหนๆก็เก่งเก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับดันจ่ายลูกชนเอ็มนะครับบางตัวจ่ายลูกเป็นยอดไก่นะครับที่ผมบอกว่าไก่ที่แข้งลึกที่สุดนะครับเป็นยอดไก่ในปีนี้เลยนะก็เกิดจากชุดนี้แหละนะครับเดี๋ยวมาฟังกันว่าจะเป็นตัวไหนเนาะสายเลือดที่ผมเคยพูดถึงและก็แนะนำพี่น้องก็คือเยสนันนะครับแม่เป็นเยียอันธพาลไต้หวันนะครับไก่ชุดนี้เนาะมีแต่ตัวเก่งๆนะครับอย่างเช่นตัวที่ชนแพ้ที่สุดนะครับก็เป็นเจ้าพยัคฆ์คลิปที่พี่น้องเห็นไปเนาะผมลงไปเมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะครับตอนนั้นมันมีการจ่ายลูกของไก่ชุดนี้แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าซุปเปอร์แจ็คเจ้าพยัคฆ์เล็กเจ้าอินทรีดำนะครับแต่นะครับผมเคยแนะนำพี่น้องให้ไปติดตามสายพันธุ์เนี้ยนะครับตั้งแต่ไก่ชุดนี้นะครับเยสนันเยอันตรพาลไต้หวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอกพี่เจ้าอินทรีดำคือมันยังไม่มีการจ่ายลูกเลยนะครับที่ผมแนะนำตอนนั้นตอนแรกๆเลยนะเพราะว่าไอ้ไก่ชุดนี้คือเยสนันเยอันตรพาลไต้หวันนะผสมออกมาแล้วนะมันมีแต่ตัวเก่งๆเว้ยนะครับหลายตัวไม่ได้ชนอย่างอินทรีดำก็ไม่ได้ชนนะครับแล้วก็มีตัวที่เสียไปแล้วมีแต่ตัวเก่งว่าเถอะนั่นคือสาเหตุที่ผมแนะนำให้พี่น้องไปติดตามไปหาสายพันธุ์นี้นะครับแต่ไม่คิดว่าทุกวันนี้มันจะจ่ายลูกแบบโอ้โหสุดๆขนาดนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดูคลิปเก่าๆนับ 1 2 3เดี๋ยวไปดูกันพม่าสายไหนที่ชอบเป็นพิเศษครับช่วงนี้ก็นักรบสีน้ำเงินนะครับสนั่นทางเดียวก็สายเลือดซอสนันฟาร์มนะครับของพี่ขาวพี่นี่ไก่พม่าตัวดังๆยอดไก่ที่แข้งลึกที่สุดในปีนี้สำหรับผมนะก็เกิดจากที่นี่พ่อไก่ที่ให้ลูกเก่งนะครับหลายๆตัวก็ออกจากที่นี่สายพันธุ์ดีๆเรามีกันทุกบ้านแล้วทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นซุ้มฟาร์มเล็กน้อยใหญ่แล้วอะไรที่ทำให้ที่สอสนันฟาร์มแตกต่างจากที่อื่นรู้ไหมสำหรับผมนะก็คือสายตานี่แหละผมเคยทำคลิปพูดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงนะครับหรือจะเป็นพัฒนานะครับสายตานะครับมีส่วนสำคัญมากๆนะครับการจะคัดไก่มาเลี้ยงก็ต้องใช้สายตานะครับการจะเพาะพัฒนานะครับก็ต้องใช้สายตาใช้คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ที่จับขึ้นมาผสมพ่อพันธุ์นะครับก็ต้องคัดมาอย่างแบบชัดเจนนะเรื่องการพัฒนานะครับที่สอสนาเนี่ย เพาะขึ้นมานะครับแล้วก็คัดด้วยสายตาพอคัดด้วยสายตาเสร็จก็เลี้ยงออกนะครับพอเลี้ยงออกก็คว้านับกลับมาที่1กลับมานะครับคือคัดออกไปแล้วมันสุดๆแล้วนะครับกลับมาเป็นที่1นะครับ แล้วแม่พันธุ์ที่เอาใส่นะครับก็เกิดจากพวกคู่เกิดนะครับมีแต่ชุดสุดๆหัวนะครับ คิดว่ามันจะพลาดไหมมันก็โอกาสที่มันพลาดมันก็น้อยมากๆเพราะฉะนั้นสายตาสำคัญมากๆนะครับสำหรับผมนะที่นี่ก็คือไม่เป็นสองรองใครผมมั่นใจเลยอย่างส่วนตัวผมชอบพี่โอชยันนะเป็นเบอร์หนึ่งในใจผมมาตลอดนะเป็นต้นแบบของผมนะครับแต่เรื่องการคัดสายตานะครับที่ชอสนานฟาร์มก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับคือพี่โอว่าผมชอบในใจแล้วนะครับที่นี่ก็แบบคือคัดดี ไม่ต่างกันเลยนะครับเหมือนกับพี่โอเลยนะครับส่วนตัวผมแบบชอบมากๆเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วตอนนี้ก็มาทำงานแล้วนะครับเกือบไม่ทันเดี๋ยวมาพูดต่ออีกสักนิดนึงนะครับถ้าพี่น้องติดตามผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเคยพูดสายหนึ่งนะครับของซอสนันฟาร์มที่ให้พี่น้องไปติดตามสายนี้พ่อแม่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไหนๆตัวไหนๆก็เก่งเก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับดันจ่ายลูกชนเอ็มนะครับบางตัวจ่ายลูกเป็นยอดไก่นะครับที่ผมบอกว่าไก่ที่แข้งลึกที่สุดนะครับเป็นยอดไก่ในปีนี้เลยนะก็เกิดจากชุดนี้แหละนะครับเดี๋ยวมาฟังกันว่าจะเป็นตัวไหนเนาะสายเลือดที่ผมเคยพูดถึงและก็แนะนำพี่น้องก็คือเยสนันนะครับแม่เป็นเยียอันธพาลไต้หวันนะครับไก่ชุดนี้เนาะมีแต่ตัวเก่งๆนะครับอย่างเช่นตัวที่ชนแพงที่สุดนะครับก็เป็นเจ้าพยัคฆ์เล็ก 13M นะครับก็เป็นยอดไก่นะครับในดวงใจของผมในปีที่แล้วเจ้าพยัคฆ์เล็กนะครับก็จ่ายลูกชนเอ็มนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับ โลมีนะครับก็คือเจ้าธนูเงินสายเลือดเยียสนั่นแม่เป็นเยียอันธพาลไต้หวันตัวต่อมาก็คือเจ้าซูเปอร์แจ็คเจ้าซูเปอร์แจ็คเป็นพี่แท้ๆเจ้าซูเปอร์เล็ก 13M นะครับเจ้าซูเปอร์แจ็คก็เป็นแชมป์ M นะครับแล้วก็จ่ายลูกชน M เยียสนั่นบวกเยียอันธพาลไต้หวันตัวต่อมาที่ผมชื่นชอบนะครับต่อจากเจ้าพยัคฆ์เล็กนะครับผมจะชื่นชอบเจ้าพยัคฆ์เล็กมากๆที่สุดแล้วนะครับในสายนี้เนาะแล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้าดาบแดงตัวนี้ผมก็ชื่นชอบนะครับเจ้าดาบแดงแต่เขาเสียไปแล้วนะครับก็เจ้าดาบแดงก็เป็นไก่ที่แข้งดีมากๆนะครับเป็นไก่ที่แข้งดีมากๆก็มีคนให้พี่ขาว3แขนนะครับแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับแล้วก็จากนั้นเขาก็จากไปตอนนี้นะครับถ้ายังอยู่นะครับพี่น้องได้เห็นลุยแน่นอนนะครับเป็นไก่ที่ผมดูคลิปบ่อยมากๆนะครับต่อจากเจ้าพยัคฆ์เล็กเลยนะครับเจ้าพยัคฆ์เล็กกับเจ้าดาบแดงเนี่ยผมจะดูคลิปบ่อยมากๆนะครับไม่รู้ทำไมผมชื่นชอบนะครับเจ้าพลอยดำเจ้าพยัคฆ์อีสานก็เกิดจากพ่อแม่เดียวกันชุดนี้แล้วก็พ่อของเจ้าหงดำนะครับยอดไก่ที่ผมยกให้แข้งลึกที่สุดในปีนี้แล้วนะครับเจ้าหงดำนะครับพ่อของเจ้าหงดำก็เกิดในชุดนี้นะครับเป็นพ่อแม่เดียวกันกับพวกหลายๆตัวที่ผมเอ่ยไปตัวนั้นก็คือเจ้าอินทรีดำนะครับอินทรีดำคือพ่อของเจ้าหงดำนะครับอินทรีดำเนี่ยนะครับก็ย้ายมาอยู่กับเฮียคำวารีเทพนะครับอินทรีดำไม่ได้ชนแรงๆเหมือนตัวอื่นๆนะครับแต่นะครับเขาจ่ายลูกชน 10M ก็คือเจ้าหงดำ หงดำผมยกให้เป็นยอดไก่ที่แข้งลึกที่สุดในปีนี้แล้วนะครับนั่นแหละนะครับสายเลือดนี้นะครับของซอสนานฟาร์มนะครับก็ที่ผมแนะนำให้พี่ๆน้องๆไปหยิบจับลองมาพัฒนาดูนะครับไป หยิบจับลูกเจ้าพยัคฆ์เล็กมาก็ได้หยิบจับลูกเจ้าซุปเปอร์แจ็คนะครับถ้าให้ผมแนะนำเนาะชอบไวๆนะครับอยากจะเติมความไวเข้ามานะครับอยากจะเติมไก่เตะนะครับ ให้มองหาลูกพยัคฆ์เล็กนะครับ อยากจะเติมเบอร์แข้งนะครับ อยากจะเติมเบอร์แข้งก็ไป อินทรีดำก็ได้นะครับที่อยู่กับเฮียคำหรือ ถ้าอยู่กับพี่ขาวก็เป็นเจ้าซูเปอร์แจ็คซูเปอร์แจ็คเนี่ยเป็นไก่เบอร์แข้งเป็นไก่เบอร์แข้งแบบแข้งแบบถ้าผม ในชุดนี้นะผมชอบซูเปอร์แจ็คถ้าเป็นเบอร์แข้งนะครับถ้าเป็นความคมนะครับผมก็ชอบพยัคฆ์เล็ก ให้มองดูของเราก่อนว่าของเราขาดอะไรนะครับอยากจะเติมอะไรนะครับแล้วก็ไปหามองไก่ชุดนี้ที่ผมแนะนำนะครับถ้าเติมความไวผมแนะนำเจ้าพยัคฆ์เล็กนะครับอยากได้บ้าเตะนะครับอยากได้ไก่เตะนะครับเวอร์ชั่นใหม่ซอสนานฟาร์มแนะนำลูกเจ้าพยัคฆ์เล็กนะครับมาพัฒนาดูนะครับ แต่ถ้าแบบเบอร์แข้งนะครับเบอร์แข้งจ๋าๆเลยผมซุปเปอร์แจ็คผมแนะนำส่วนตัวนะครับผมทุนน้อยนะครับไม่ได้ทำงานในโรงพยาบาลก็เป็นลูกจ้างเขารายวัน350 บาท เพราะฉะนั้นการที่ผมจะหยิบจับอะไรนะครับผมต้องติดตามดูนะครับชั้นลูกชั้นหลานนะครับ นี่แหละไก่ชุดนี้นะครับก็ชั้นลูกก็เห็นไหมมีทั้งได้ชนแล้วก็ได้ชนนะครับพวกพยัคฆ์เล็กอะไรเนี่ยนะครับตัวไม่ได้ชนแรงๆก็จะให้ลูกชน 10M เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ไปตามเอาลูกของพวกนี้มานี่แหละคือพันธุกรรมดีๆนะครับ ไก่สายเลือดดี มันมีเกลื่อนแล้วทุกวันนี้นะครับไก่สายเลือดดีมันมีเกลื่อนแต่คำว่าพันธุกรรมดีๆเนี่ยส่วนตัวผมจะไม่ให้ใช้กับไก่ทุกสายนะครับพันธุกรรมดีๆก็คือ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งปู่ทั้งย่าอะไรต่างๆเนี่ยคือมันส่งทอด ถ่ายทอด สร้างมูลค่าสร้างมูลค่านะครับอันนี้ผมใช้คำว่าพันธุกรรมดีๆบางคนอาจจะแอนตี้บอกว่าเอ้ยไก่ไปตามแบบนั้นแบบนี้นะมันก็ใช่ออกว่าจะออกมาดีเหมือนเขาก็ใช่แหละครับแต่การที่เราจะทำอะไรเราต้องมีหลักมีการเสมอบางคนบอกว่าหลักการอะไรเกินไป คือสุดท้ายแล้วคุณปักธงไว้ตรงนั้นตรงนี้มองเห็นธงตรงนั้นตรงนี้นะครับอยากคุณจะเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้คุณก็ต้องมีเป้าหมายคุณต้องแบบเอาให้มันชัดเจนใช่ไหมล่ะทำให้แบบมันรอบคอบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แม้โอเคแหละไก่มันมองไม่เห็นหรอกนะครับไก่มันมองไม่เห็นเราจะได้ดีหรือเปล่านะมันมองไม่เห็นแต่เราจะทำยังไงล่ะให้โอกาสที่มันจะพลาดน้อยที่สุดเราจะทำยังไงให้ สายตาของเราเนี่ยการติดตามของเราเนี่ยทำยังไงให้มันแบบ ปิดจุดหรือลดเปอร์เซ็นต์ที่มันจะพลาดน้อย ให้มันเหลือน้อยๆอ่ะเข้าใจไหม นั่นแหละก็คือการติดตามการดูให้รอบคอบนะครับไม่ใช่ว่าอย่างผมเนี่ยเห็นไก่ตัวนึงเตะขึ้นมาเป็นยอดไก่เมื่อวานผมไม่สนใจเลยแต่ผมก็รอดูติดตามปีหน้าอยู่ดีครับผมไม่ได้มองอะไรเนี่ยผมมองดู ไอ้ตัวไหนที่มันจะถ่ายทอดลูกมันเป็นยังไงครับคือนั่นแหละครับส่วนตัวผมจะเป็นแบบนี้สุดท้ายนะผมก็อยากจะบอกว่าสายเลือดดีทุกวันนี้มันมีทุกบ้านไม่ว่าจะเป็นซุ้มฟาร์มน้อยใหญ่มันมีหมดแหละมันเข้าถึงกันหมดแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ส.สนั่นฟาร์มมาถึงจุดนี้คืออะไรรู้ไหมส่วนตัวที่ผมมองนะก็คือสายตานี่แหละสายตาจากการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับคัดพ่อพันธุ์ออกคัดพ่อพันธุ์มาเติมคัดแม่พันธุ์มาเติมนะครับ และความเข้าใจในการพัฒนาโอเคแหละซุ้มฟาร์มใหญ่อื่นๆโอเคมีพ่อพันธุ์อะไรต่างๆนะครับสายเลือดดีแต่ความเข้าใจในการพัฒนามันมีผลนะบางคนบอกว่าเอ้มันไม่มีผลมันไม่อะไรหรอกมันก็แค่แบบ คือจับพ่อจับแม่มันจะใส่อะไรแบบคิดอะไรลึกขนาดนั้นสุดท้ายคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องรู้ลึกถึงแก่นนะคือโอเคแหละ การผสมไก่มันเป็นแค่จินตนาการถูกแล้วนะครับมันเป็นแค่จินตนาการนะครับแต่ทุกอย่างมันมีหลักมันมีการเสมอแหละนะครับมันมีหลักการเสมอถูกต้องไหมเคยได้ยินคำนี้ไหมผู้รู้แค่คมดาบย่อมสู้ผู้รู้ทั้งตำราและกลศึกไม่ได้